สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม อบรมให้ความรู้ตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนำโดยพันตำรวจเอกเลิศศักดิ์ เขียมทรัพย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ครับก็พอดีมาช้าหน่อยนะครับหลังจากไป เปิดพิธีทำพิธีเปิดอบรมที่
ก็เป็น
วัดสิงห์นะครับก็
เป็นพื้นหลัง
เราก็เดินทางมาที่นี่นะครับเท่าที่ฟังวิทยากรนะครับก็ ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับที่เสียสละเวลามานะครับ ฟัง ก็ถือว่าเป็นฟังนะครับแล้วก็มารับรู้แล้วก็ สิ่งที่ได้รับรู้แล้วก็วิทยากรที่ให้ความรู้ไปนะครับก็น่าจะมีอยู่หลายเรื่องนะครับ แล้วก็หวังว่าความรู้ที่ได้วันนี้นะครับก็ สามารถที่จะนำไปใช้ ในการดูแลชุมชนนะครับ ที่เรามาอยู่เนี่ยผมอยากจะให้เดี๋ยวอยากให้ทางทีมงานทสนะครับ สร้างรายกลุ่มไว้นะครับรายกลุ่มภาคีเครือข่ายนะครับ ก็เอาไว้แจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับอันดับแรกก็เกี่ยวกับความเดือดร้อนในชุมชนปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น เมื่อรับรู้แล้วนะครับเราก็มาช่วยกัน แก้ไขปัญหานะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คนที่รู้ดีที่สุดก็คือพวกท่านที่อยู่ว่าเป็นผู้นำชุมชนหรือเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามี ภาคเอกชนที่ นอกจากเป็นภาคเอกชนแล้วมีในส่วนของของ หน่วยงานของรัฐหรือเปล่านะครับจริงๆอยากจะได้หน่วยงานของรัฐมามาด้วยนะครับอย่างเช่นพวกครูพวกอาจารย์อะไรพวกนี้นะครับ ก็
มีครับอาจารย์สองท่าน
มีไหมครับ
มีครับอาจารย์ว่าแล้วไงครับ
อาจารย์มีไหมอ๋อขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างพวกสคสขอะไรแต่แต่แต่ถ้าเกิดเราไประดับนั้นมันมันได้ดีนะครับยิ่งดีแต่ว่ามันมันโอกาสที่เขาจะมีเวลาสละเวลามาเนี่ยเพื่อมารับรู้ปัญหาในชุมชนในพื้นที่เราเนี่ยมันมันน้อยบางทีภารกิจเขามันเยอะนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วสำหรับความรู้ที่ได้ไปวันนี้นะครับก็หวังว่า พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่มานั่งณที่นี้นะฮะ ก็จะใช้ความรู้ที่ได้นะครับไปดูแลชุมชนแล้วก็โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารระหว่าง ตำรวจสน.ท่าข้ามเองนะครับในกิจกรรมต่างๆแล้วก็ในชุมชนนะครับเพื่อนำมา ช่วยเหลือ แล้วก็แก้ปัญหาในชุมชนนะครับ ให้ เรียบร้อยแล้วก็ให้พี่น้องในชุมชนนะครับมีความสงบแล้วก็ช่วยกันดูแลในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็มันก็คือบ้านของเรานะครับก็ฝากไปด้วยผมเองก็คงจะไม่มีอะไรกล่าวไปมากกว่านี้ก็หวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะได้รับความร่วมมือในการทำงานแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วก็แก้ไขความเดือดร้อนของชุมชนของทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
<laughs>